สวัสดีค่ะพี่น้องมามาย่าสิพาน ย่างมะเขือพี่น้องย่างมะเขือสิ ตำใส่ปลาทูพี่น้องสู้พี่น้องกิน นี่ย่างมะเขือย่างเอามันจะหอม ย่างมะเขือแล้วก็ตำใส่ปลาทู อากาศเย็นเย็นพี่น้อง ยายไปจักหมวกไปจักเสื้อแขนยาว ใส่ปานนี่ก็ยังหนาวอยู่ อากาศเย็นแห้งมานี่ ย่างมะเขือย่างปลาทูน้ำพี่น้อง ปลาทูก็ย่างเอา ถ้าเฮาต้มแล้วมันสิเหลวมันย่างเฮามาตำแล้วมันสิเละๆพี่น้อง เฮาย่างเนี่ยนี่มันสิหอม เอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ย หนาวแห้งหนาวแห้งเย็นเย็น ลูกแต่เด็กพี่น้องเฮ็ดกับข้าวใส่บาตร ลูกเตรียมมาใส่บาตรยายตักบาตรคู่มื้อเด้ ใส่บาตรทุกมื้อบ่มีวันหยุดบ่มีวันปานนั้น ใส่ทุกมื้อเพราะว่าพระเพิ่นผ่านหน้าบ้าน วันพระก็ไปวัดทุกวันพระ นี่มื้อเช้ายายสิตื่นแต่ดึก ตีห้ายายก็ลุกแล้วมาเตรียมของใส่บาตร พี่น้องย่างมันสิหอม อากาศเย็นฟิงไฟไปนำย่างมะเขือไปนำ ทั้งบ้านยายมันมันใกล้โค้งพี่น้อง มันก็เลยหนาว มันอยู่ใกล้โค้ง ปลาทูกับตัวบ่ใหญ่มันหำมัน สุกแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ อืม มันนี่ก็ไปแกะอันเปลือกมันออก แกะเปลือกดำๆมันออกเราก็ตำตำใส่กับปลาทูพี่น้อง เอามาเบิ่งน้ำยายขั้นตอนตำ มาใส่หยังแหน่ มามามาเฮ็ดน้ำยายบัดนี้ ตำพริกพี่น้อง พริกที่เขาปิ้งไว้พี่น้องปิ้งเอามันจังหอมพริก เนี่ยแต่ผู้มักบางคนเพิ่นก็ใส่พริกป่นเด้อพี่น้อง แต่ผู้แต่ผู้เพิ่นขี้คร้านย่างเพิ่นก็ใส่พริกป่น แต่มีพริกหยวกแห้งแซ่บ ว่าตลาดมื้อเช้ามันบ่มีพริกหยวก แกะปลาทูใส่ ปลาทูตัวบ่ใหญ่แต่ว่ามันมันพี่น้องปลาทูมันมัน หน้าหนาวปลาทูมันสิมัน บ่มีหมู่กินข้าวกินผู้เดียวพี่น้องกินกับ เอฟ ซี นี่ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี สาวเมื่อแล้วก็บ่มีหมู่ สาวเพิ่นก็ไปขายของโรงเรียนเพิ่น นี่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ นี่ถ้าเฮาย่างเฮาตำไปมันสิเป็นแบบนี้แต่เฮาต้มเอาคือ ผู้บางคนเพิ่นก็มักเป็นน้ำเนาะยายเพิ่นบ่มักเป็นน้ำยายมักย่างเอาให้แห้งตำให้แห้งจังแซ่บ ซุปมะเขือ ตำมะเขือใส่ปลาทู ปรุงด้วยชูรสพี่น้องผู้ใดมัก นัวมักอะไรก็ใส่ตามใจชอบของเอ๋เนาะพี่น้อง ใส่เกลือพี่น้อง ยายเฮ็ดกับข้าวยายเพิ่นมักใส่เกลือ ขาดบ่ขาดเลยเกลือนี่ ใส่หอมพี่น้อง แซ่บพี่น้องเลยแซ่บแซ่บแซ่บ ปลาทูมันมัน ตำเขียนเขียนพี่น้องอืม พี่น้องพี่ตาแซ่บ ไปไปรอกินน้ำยายเด้อบัดนี้ รอกินข้าวน้ำยายเด้อค่ะ พี่น้องมาเด้อกินข้าวน้ำยายเด้อ ซุปมะเขือใส่ปลาทูเด้อพี่น้องนี่ซุปมะเขือใส่ปลาทู อันนี้อูปลาซิว อันนี้ผักก็มีผักกาดหินพี่น้อง มามามากินข้าวน้ำยาย พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้อง เอฟ ซี ยายเล่ทั่วโลกเด้อค่ะเด้อมามา อากาศหนาวพี่น้องเย็น หนาวเย็น หนาวอยู่บ่พี่น้องทาง เมืองนอกคือสิหนาวครับน้องพี่น้องแถวอีสานเพิ่นก็สิหนาวคือเฮา พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งอีสานก็คือสิหนาวคือกัน มามาพี่น้องมาเด้อกินน้ำยาย กินจะเช้าพี่น้องยายสิไปเอายา เอายาอยู่โรงพยาบาล เอายาความดันไขมันใหญ่ อยู่โรงพยาบาล ขับมอเตอร์ไซค์ไปประมาณ สี่ห้าโลเนี่ยพี่น้อง ค่อยไปเอามันยังลม ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อรอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายเล่พาเฮ็ดพากินแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ